มีผลการศึกษาดังนี้ ต้นทุนการผลิตข้าวเจ้าหอมมะลิอินทรีย์นาปี ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก มีต้นทุนการผลิต ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท สามสิบเก้า สตางค์ต่อไร่ และมีผลตอบแทน หกพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อไร่ ต้นทุนการผลิตข้าวเหนียวอินทรีย์นาปี ปีเพาะปลูก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก มีต้นทุนการผลิต ห้าพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ต่อไร่ และมีผลตอบแทน หกพันสองร้อยสามสิบห้า บาท สามสิบ สตางค์ต่อไร่ สำหรับค่าใช้จ่ายโลจิสติกส์ข้าวอินทรีย์ พบว่าเกษตรกรมีค่าใช้จ่ายโลจิสติกส์ข้าวอินทรีย์เท่ากับ เก้าสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมต่อปี และผู้ประกอบการหรือวิสาหกิจชุมชนมีค่าใช้จ่ายโลจิสติกส์ข้าวอินทรีย์เท่ากับ สามสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัมต่อปี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวอินทรีย์เป็นสุขนาโก มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวอินทรีย์อย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวอินทรีย์ อาทิ ขนมข้าวพองแบบแผ่น ป๊อปไรซ์ และน้ำสาเกหวานหรือน้ำอามาซาเกะ
ตอนนี้กลุ่มของเราเน้นในเรื่องของการขายข้าวออร์แกนิกนะคะ เป็นข้าวกล้องแล้วก็ข้าวสารขาว ซึ่งข้าวสารขาวของเรานี้ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของข้าวตราเกษตรกรนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปตอนนี้ก็คือเป็นข้าวพอง ข้าวพองคือข้าวป๊อปที่ไม่ได้ทอด ตอนนี้ก็จะมีเอ่อหน้า original แล้วก็จะเป็นท็อปปิ้ง ซึ่งให้พลังงานแล้วก็ ช่วยในเรื่องของ สารอาหารที่บำรุงสุขภาพด้วยค่ะ
โดย สสท สี่ ได้ดำเนินการวิเคราะห์แนวทางการเพิ่มมูลค่าข้าวอินทรีย์ของกลุ่มวิสาหกิจ ดังนี้ ขนมข้าวพองแบบแผ่น เป็นการนำข้าวหักจากกระบวนการสีมาอบกรอบ และเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวพองอบกรอบ จากมูลค่าข้าวหัก แปด บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มมูลค่าขนมข้าวพองแบบแผ่นเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มีมูลค่าเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท หรือเพิ่มขึ้น สิบห้า เท่า อีกหนึ่งสินค้าที่น่าสนใจ คือน้ำสาเกหวานหรือน้ำอามาซาเกะ เป็นเครื่องดื่มที่เกิดจากการหมักข้าวและโคติ ด้วยอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสม จนได้เครื่องดื่มที่มีสีขาวขุ่นรสหวานและอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขายในราคาขวดละ สี่สิบเก้า บาท หากพิจารณาการเพิ่มมูลค่าพบว่าจากข้าวสารเหนียวมูลค่า สิบจุดห้า บาทสู่น้ำอามาซาเกะมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้า บาท หรือเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า เท่า
ถึงเรื่องของตัวอามาสเกะนะคะ ปัจจุบันนี้เราผลิตได้วันละหนึ่งร้อยขวด ซึ่งเครื่องจักรของเราเนี่ยยังไม่ไม่เพียงพอ เราเราผลิตแบบ homemade อยู่ค่ะ แล้วก็ทดลองกับมหาลัยอยู่ อนาคตแผนของการผลิตตัวอามาสเกะเนี่ยเราต้องการส่งเข้า Modern Trade คาดว่าแผนที่ที่คิดไว้เราจะส่ง Modern Trade หลายสาขา วันหนึ่งก็ถ้ามีเครื่องจักรที่ที่พร้อมแล้วก็ผลิตเนี่ย วันหนึ่งไม่ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวด ตอนนี้ก็คือมี Modern Trade ติดต่อที่จะขอซื้อของเราแล้ว แต่เราไม่มีกำลังการผลิตที่เพียงพอ แล้วก็อายุ shelf life ของเรายังสั้นอยู่ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเราพาสเจอร์ไรซ์อยู่ shelf life ของเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเกิดเราทำ sterilize แต่ว่าคุณประโยชน์จุลินทรีย์ยังอยู่ครบ เอ่อ เราต้องการ shelf life ที่หกถึงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งปีค่ะหกเดือนถึงหนึ่งปีค่ะแบ่งทางการตลาดยังยังมีเยอะอยู่ ซึ่งเราน่าจะมีโอกาสเติบโตกับธุรกิจของเครื่องดื่มตัวนี้ได้เยอะค่ะ อยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยในเรื่องของ เอ่อเครื่องจักรแล้วก็พัฒนาในเรื่องของ shelf life แล้วก็คงคุณประโยชน์จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ไว้ในในตัว Product เองค่ะ เพราะตัวนี้เนี่ยส่วนแบ่งทางการตลาดค่อนข้างสูง แล้วก็มีมีคู่แข่งน้อยรายมาก ของเราเป็นเจ้าแรกๆของของประเทศ ตอนนี้เราสามารถที่จะผลิตลาโคจิเองได้แล้ว ผลิตจากข้าวของเราเองในพื้นถิ่น อย่างเช่นข้าวเหนียวเขาวง จี ไอ แล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิ แต่ต้องเป็นข้าวหอมมะลิที่เก่า แล้วก็เป็นพื้นแข็ง ซึ่งราจะเดินได้ดี แผนการตลาดในอนาคตนะคะ เราเน้นในเรื่องของการส่งออก อย่างเช่นตัว superfood ตัวอามาสเกะของเราเนี่ยนะคะ อยากจะส่งไปทางตะวันออกกลาง ซึ่งตลาดทางโน้นเนี่ย น่าจะเป็นตลาดที่น่าสนใจ แล้วก็ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เราทดลองขายไปแล้วซื้อซ้ำเราจะไปก็คือจีน ดูไบ แล้วก็เป็นอเมริกา แล้วก็แถบเอเชียของเราก็ยังไม่ทิ้งนะคะ เพื่อตลาดที่ข้างๆบ้านเรา แล้วก็ภายในประเทศเราคิดว่าเราก็จะขายแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มากเท่าการส่งออกค่ะ ขอขอบคุณหน่วยงานที่เข้ามาช่วยสนับสนุนกลุ่มเรายกระดับในการแปรรูปข้าว แล้วก็การพัฒนาในส่วนต่างๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ